คุณทัศน์เขาเลือกให้
ค่ะแล้วชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ
<laughs> คุณทัศน์จัดการให้หมดเลยทุกอย่าง
พี่ไม่รู้เรื่องเอาพี่ว่าแต่งรถสวย
<laughs>
พี่คำยอดคะเห็นรถของตัวเองเนี่ยค่ะหล่อๆตรงเนี้ยคะแนนเต็ม10ที่ทัดแต่งรถให้กับพี่นะคะพี่ให้สักกี่คะแนน
เต็ม10เลยครับ
โอ้10เลยคะแนน
<laughs> ประมาณ600 กิโลป่ะครับ
แล้วเจอกับพี่ทัศน์ได้ยังไงคะ
600 กิโล เจอทางเพจนะครับ
ทำ
ใช่ทางพี่ครับ
นะคะ แล้วมั่นใจได้ยังไงว่าเอ้ยเซลล์คนนี้แบบว่าบริการ
ลืมถาม
บริการดีประทับใจมากเลยครับ <laughs> ไม่กลัวเลยไม่กลัว
พี่กลัวไหมถามจริงซื้อรถออนไลน์โอ้จริงป่ะพี่เพราะว่าเนาะเราไม่เคยเห็นหน้ากันเห็นอะไรมาเลย
ครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำ
ใช่แล้วพี่นะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วยนะคะลูกค้าทัดส่วนมากเป็นคนที่แบบ
ครับ
ไม่ค่อยพูดเลยนะคะส่วนทัดก็นั่นนะ
ครับ ครับ
<laughs> ก็อาศัยความเชื่อใจไว้ใจนะคะทุกคน
ครับ ครับผม
ไฟแนนซ์บริการดีถูกใจพี่เนาะ
ครับ ถูกใจไปถึงบ้านเลยอ่ะ
เรื่องของการแต่งเนี่ยชุดแต่งยังไงคะแต่งที่เลือก
<laughs> ดีครับประทับใจดีครับชุดแต่งสวยครับ
กระจังหน้าสวยเลือกเองเลยพี่เตอร์
กระจังหน้า ครับครับ ลูกค้าก็สวยครับ
ดูล้อเองเนาะ
กลางก็สวย
โอเค
ครับ
เด็กสุดในหมู่บ้าน
ได้นี่เลือกเองไหมคะพี่
เรียบร้อยทุกอย่างนะคะนี่
แม็กสวยครับ
เท่ด้วยนะคะ
เท่หล่อดีครับปึ๊ก
คิ้วล้อใส่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็รับหลังคา
ครับ หลังคา
ให้ด้วยเป็นสี matte เลยนะคะ
สีแม็ก
เลือกให้เองเลยนะคะไม่ต้องให้ลูกค้าคิดปวดหัวเดี๋ยวหนูแต่งให้หมดเลยเป็นสี
ครับ ใช่ใช่ใช่
matte หมดเลยนะคะสเกิร์ตท้ายอันนี้พี่คำยอดเขา request มาเองว่า
ครับ
ขอเป็นแบบนี้นะคะ